สวัสดีค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขนาดเนื้อที่ 100 ตารางวา อยู่ซอยเทพกุญชร 45 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ การเดินทางก็สะดวกมากๆนะคะ ตรงนี้คือหน้าปากซอยเทพกุญชร 45 หรือว่าเลียบคลองระพีพัฒน์นะคะ เข้าซอยไปเพียง 1.4 กิโลเมตร หรือท่านใดมาจากถนนหมายเลข1ก็สามารถเข้ามาได้เช่นกันค่ะ เข้ามาในซอยที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นป้ายติดขนาดหน้ากว้างไว้ที่ 12 เมตร ลึก 32 เมตรค่ะ ปัจจุบันที่ดินของเราจะติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะ 6 เมตรนะคะ มีท่อระบายน้ำเรียบร้อย ระบบไฟฟ้าน้ำประปาก็ผ่านหน้าที่ค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เหมาะทำที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ก็ได้ ราคาเพียง 1,100,000 บาท ตกตารางวา 11,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนกำลังมองหาที่ดินสวยๆนะคะ สาธารณูปโภคครบครัน แล้วก็ทำเลดีแบบนี้ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ